สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม ที่ดิน 3 ไร่นะครับ เป็น สวนปาล์มนะครับ อยู่ไม่ไกลทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ห่างจากหาดทรายแก้วก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิทเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินก็จะติดถนนลาดยาง 27 เมตรนะครับ แล้วก็จะด้านลึกเข้าไปประมาณ 127 เมตรนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ก็จะออกที่ลาดเอียงเล็กน้อยนะครับ ก็ซื้อแล้วจะพัฒนาเป็น สวนทุเรียนก็เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าที่น้ำจะไม่ขังในที่ดินของเรานะครับ เวลาฝนตกมาก็จะไหลลงไปสู่แปลงของ เพื่อนบ้านด้านล่างนะครับ ห่างจาก หาดแม่พิมพ์ก็ 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิท 2 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ผมพาเดินด้านหน้าที่ดินที่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ก็จะมาสุดที่หลักเขตตรงนี้นะครับ มีหลักโฉนดอยู่ตรงหลักเสาประคองเขตตรงนี้นะครับ กว้างติดถนนลาดยางก็ 27 เมตรนะครับ ด้านลึกเข้าไปก็ 127 เมตรนะครับ ที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ ปัจจุบันก็เป็นสวน ปาล์มน้ำมันนะครับ ให้ผลได้แล้วนะครับ หรือว่าจะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนผลไม้ก็ สวยเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินเข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ติดกับถนน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายที่ดินนะครับ ที่ ติด มุมจะติดกับถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะเป็นหลักโฉนดเสาประคองเขตอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จะลักษณะออกที่เทลาดเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนทุเรียนนี่ก็ สวยเลยนะครับ ที่น้ำก็จะไม่ขังในที่ดินของเรานะครับ น้ำก็จะไหลลงสู่ ด้านล่างเป็นแปลงถัดไปนะครับของเพื่อนบ้าน ปัจจุบันก็เป็นสวนปาล์มน้ำมันนะครับ เต็มพื้นที่เลย 3 ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ปัจจุบันเจ้าของเดิมก็ปลูกเป็นปาล์มน้ำมันไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ เราจะซื้อแล้วจะ เอาไว้เก็บปาล์มน้ำมันขายก็ได้เลยนะครับ หลักโฉนดอีกด้านหนึ่งก็จะสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะยาวไปออกที่ทางลาดยางด้านหน้าที่ผมพาชมตอนแรกนะครับ ปาล์มน้ำมันก็ให้ผลแล้วนะครับ หรือว่าจะซื้อแล้วรื้อปาล์มน้ำมันออกปลูกทุเรียนก็ ผมมีทีมงานรับปลูกให้นะครับ รับปลูกรับดูแลให้ด้วย หาที่ดิน แปลงเล็กๆนะครับเอาไว้อยู่ยามเกษียณหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านเป็นสวนเกษตรนะครับ3ไร่นะครับแปลงนี้ติดถนน2ด้าน ด้านหนึ่งก็ติดกับถนนลาดยาง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะติดกับถนนคอนกรีตนะครับ เพื่อนบ้านก็ใกล้เคียงในรัศมี100เมตรก็มีเพื่อนบ้าน4หลังคาเรือนนะครับ แห่งนี้ก็ไม่ไกลทะเลด้วยนะครับการเดินทางจากกรุงเทพมาก็ ประมาณ167กิโลเมตรนะครับ จากกรุงเทพ จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถึงที่ดิน จากที่ดินไปทะเลก็ประมาณ6กิโลเมตร แถบนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ กันเยอะเลยนะครับ แต่แปลงนี้ปลูกปาล์มน้ำมันไว้นะครับ หรือจะรื้อปาล์มน้ำมันออกแล้วก็ทำเป็นสวนทุเรียนก็เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีรีวิวสวนทุเรียนข้างเคียงที่เขาเพิ่งปลูกทุเรียน อายุได้ประมาณ2ปีให้ชมด้วยนะครับ ดินแถบนี้อุดมสมบูรณ์นะครับถ้าปลูกเป็นผลไม้ก็ งอกงามสวยเลยนะครับเดี๋ยวมีรีวิวเพื่อแปลงทุเรียนของเพื่อนบ้านให้ชมนะครับ3ไร่พอดีนะครับเนื้อที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ3ไร่เศษนะครับนิดหน่อย3ไร่กับ57ตารางวาครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ติดถนนลาดยาง เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง200เมตรเท่านั้น2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางไปทะเลก็6กิโลเมตร ซื้อทิ้งไว้หรือว่าจะซื้อ ทำเป็นบ้านสวนเกษตร ก็เหมาะสมนะครับที่ดินแปลงนี้ ดินดีน้ำดีนะครับเขตนี้ เพราะส่วนใหญ่เพื่อนบ้านก็จะปลูกเป็นทำเป็นสวนผลไม้กันนะครับ เป็นสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะ แต่เดิมๆของที่ดินแปลงนี้ก็ปลูกเป็นปาล์มน้ำมันไว้ให้นะครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับปาล์มน้ำมัน เต็มพื้นที่นะครับ3ไร่ ถ้าจะเดินทางไปทะเลก็เดินมุ่งหน้าออกไปทางที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ ประมาณ6กิโลเมตร ใกล้กันก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ 4-5 หลังนะครับ ตรงออกไปหน้ารถผมที่จอดอยู่ทางด้านหน้า ก็มีเพื่อนบ้านอยู่ 2-3 หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ที่ถัดออกจากที่ดินของเราไปประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะเป็นสวนทุเรียนอายุ 2 ปีนะครับกำลังงอกงามเลย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจเข้าชมที่ดินก็ติดต่อ 0890986866 065-665-4979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เรามีที่ดินให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องนะครับ สนใจให้ขายที่ดินให้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ